ศรีลังกาฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะพาไปดูนิดหนึ่งตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตของเขาเนี่ย สามร้อยห้าสิบรายแล้วเป็นอิทธิพลของไซโคลนดิตวานะฮะดิตวาไซโคลนนี้ก็เกิดขึ้นใน อ่าวเบงกอลนะฮะมหาสมุทรอินเดีย นี่คือภาพของกรุงโคลัมโบของศรีลังกาที่น้ำยังท่วมสูงอยู่นะคะหลังจากไซโคลนดิวาพัดถล่มเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เป็นน้ำท่วมที่หนักที่สุดของศรีลังกาในรอบสิบปี แล้วก็อิทธิพลของไซโคลนลูกนี้ยังทำให้เกิดดินถล่มตอนกลางของประเทศตอนนี้นะไซโคลนดิตวาเนี่ยเคลื่อนผ่านศรีลังกาแล้วเมื่อวานมุ่งหน้าเข้าฝั่งทางตอนใต้ของอินเดีย แต่ว่าแม้ไซโคลนจะไปแล้วแต่ศรีลังกาฝนยังไม่หยุดนะแล้วก็ตอนนี้เกิดดินถล่มน้ำท่วมหนักคนจมน้ำเสียชีวิตอย่างน้อยตอนนี้สามร้อยห้าสิบห้ารายสูญหายสามร้อยหกสิบหกคนนะแล้วก็มีประชาชนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหนึ่งล้านคน ผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะเพิ่มมากกว่านี้อีกเยอะนะตอนนี้พื้นที่หนึ่งในสามของศรีลังกา ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาใช้ แล้วก็รัฐบาลได้มีการประกาศสภาวะฉุกเฉินนะคะโดยประธานาธิบดีอนุรากุมารดิสนายาเกของศรีลังกาบอกว่านี่เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรง ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศนะแล้วก็เงินเพื่อการบูรณะฟื้นฟูเนี่ยต้องจำนวนมากมายมหาศาลตอนนี้ก็มีการขอความช่วยเหลือจากนานาชาติแล้วก็เรียกร้องให้ชาวศรีลังกาที่อยู่ในต่างประเทศช่วยบริจาคเงินสนับสนุนประชาชนที่กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนัก